มาเบิ่งมันสำปะหลังระบบน้ำหยดกันครับผม ช่วงหน้าแล้งดินไถบ่เขาครับ สุดยอดครับผมหัวขึ้นงามโอ้ย ใบงามครับผมขึ้นเร็วนำ ครับผม พี่น้องวันนี้ บ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตร พามาเบิ่งมันครับผม มันปลูกนาแล้งครับ ช่วงนั้นดินแข็งปกเลยครับผม ดินแข็ง จนมันเลยครับผม ต้องได้ใส่ระบบน้ำหยดซอยไถกับบ่เขาครับผมดินนี่ข้นไงกลุ่ม ปลูกมันครับผม อ่าแปดหา แปดหากับไอ้การแดงครับผม ผสมกันผสมผสานกัน ของเสียทอนปลาทูครับผม ซอยได้หลายแห่งครับผมระบบน้ำหยด ขันมันลงลงลงดินได้เนี่ยครับผม พอดีฝนมาซอย ขึ้นมาครับผมถือว่าเขียวงามเกิดทุกหลุมทุกกอครับ มันพัน แปดเก้า ตัวนี้ปลูกทั้งโน่น อ่า เล่นเป็นปีเลยครับ เล่นเป็นปี มันมูนี่แปดเดือนก็ได้ได้หัวแล้วครับผมปกติ ได้หัวได้แป้งหัวใหญ่เร็วนะครับแต่ว่าสู่การแดงมาได้การแดงในสี่เดือนก็ ไปวัดระดับแป้งนี่ถือว่าโอเคนะครับผมพี่น้อง สี่เดือนนี่โรงงานมันอยู่บางเกษตร วัดระดับแป้งครับผมนั่นครับผมพี่น้องพาไปเบิ่งตัวนั้น ตัวตัวนี้พอดีเลยไอ้ฝนมาซอยครับ ฝนมาซอย เสียท่อนเขาเล่นแต่แปดหาครับผม ของผมมันเล่น ของผมสิเล่นใน ของผมสิเล่นใน การแดงครับผมการแดง กาวาปลูกอยู่ในไฮนานะครับเนาะ ไฮนานี่ นี่ครับผมระบบน้ำหยด ขึ้นเร็วนะครับผมมันนี่แค่ว่าถึงน้ำฝนหน่อยนึงก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ เขา ขยายพันธุ์เร็ว หากลงเร็วครับผมแท่งลึก พี่น้องทุกผู้ท่านเดี๋ยววาวน้องพายางไปพุ่นครับ เป็นท่ออันนี้ครับผม ใส่เป็นท่อ ท่อเขามีขายอยู่ในร้านเกษตรทั่วไปครับผม เป็นท่อน้ำหยดเขาอยากให้มันหยดตรงไหนก็เจาะเอา มีสิบมีอย่างของมันครับผมนี่ นี่ ปลูกนี่ต้องต้องให้ได้ ให้ได้จังหวะของเขาครับผม ตัวนี้ยังพันเจาะนี่ปกติเขามีหูจองเขาครับผม ระบบน้ำหยด ร้านขายเกษตรทั่วไปนี่ก็ถือว่า บ่แพงครับผมทอมานี่ ลงทุนทีเดียวคุ้มค่าครับ นี่เขาเจาะกันครับผม นี่หูเจาะ เปิดน้ำมาเขาเจาะปล่อยสองขางครับผมนี่ ปล่อยสองขางนะพี่น้อง มาตรฐานครับผมเสียท่อนนี่เออ ขยันทึ่งขยันทึ่งงานบ้านก็สุดยอดครับผม ขาของเก่งนำเสียท่อนประตูเฮา มันขยันเมียก็มักครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งพูดกันครับ กับบ่าวน้องจากคนสอนจิตครับผม พามาเบิ่ง มันระบบน้ำหยดครับ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเกษตรกรเฮาได้เบิ่งได้พัฒนาครับผม ได้เบิ่งได้แย่งกันว่า หน้าแล้งมันปลูกบ่ได้อีหลีครับผมแต่เสียท่อนปลาทูนี่ โอ้โห ใส่ระบบน้ำหยดครับผมเพิ่นเอาของพ่อเฒ่าเพิ่น ของพ่อเฒ่าครับผมพ่อเฒ่าปลูกแตงโมอยู่นั่นนะที่ผมเคยถ่ายไปเนาะ พ่อเฒ่าเพิ่นที่ปลูกแตงโมอยู่นั่นครับผมแตงโม พันแปดแปดป่ะแปด ก็เลยได้ลือมากครับผมลงทุนทีเดียวก็ได้หลายเทือเนาะพี่น้องเนาะ อืม มูนี่นะเป็นอีกพักหนึ่ง พันการแดงครับผมนี่ การแดงสีออกไปเป็นสีแล้วครับพี่น้อง แปดหามันจะออกสีเขียวครับ ระบบน้ำหยดนี่เป็นพันน้ำมาจากแท่งครับผมพนตั้งไว้ในห่วยครับ นี่แหละครับผมพี่น้อง ด้านหลังผมครับผมมูมันตัวนี้ ตัวนี้ อ่าบอสบจังหวะครับผมแต่ว่างาม เสียทอดนี่สิจัดการ ดึงน้ำมาจากพูนดินเหนือวังหันโอ้ยฝนมาตกครับผมฝนเพิ่มตกว่างๆนี่ครับผมฟันเมื่อก่อน ครับ งามนะครับ กำลังว่างระบบแล้วครับผม แต่ฝนตกมาพอดี ถือว่า ลงทุนไปก็บ่เสียหายครับผมได้เก็บทอเก็บยังได้รื้อท่อออกขึ้นคือเก่าแหละ นี่ครับผมฝนตกมาสบจังหวะพอดี ปลูกแล้ว มือว่านมือก่อนนี่มั้ง ฝนตกฝนใหญ่ตกมาพอดีครับผมถือว่าฝนมา มาแบบเทวดาเหี่ยวใส่ครับผมเทวดามาโปรดครับพี่น้อง เทวดานางฟ้ามาโปรดเทวดานางเหี่ยวโจกลงมาพร้อมกันครับผม อันเหี่ยวมาโดนโปรด แม่นว่าพี่น้อง ถือว่าดีประหยัดลดต้นทุนนะครับผมซื้อไว้ทีเดียวก็คุ้มอ่ะพี่น้องเนาะ ทอเฮาซื้อมาก็เจาะเจาะจัดการใส่เองครับ เบิ่งกันครับผมพี่น้องเบิ่งตัวอย่างกันเนาะ เพื่อสนใจเอาไปเฮ็ดครับผมไว้ปลูกแตงโมปลูกหยังก็ได้ทีเดียวก็คุ้ม นี่ครับ ครับผม เดี๋ยวบ่าวหน่องสรรหา อ่าเกี่ยวกับการเกษตรที่แบบ นำไปใส่แล้วก็สามารถลดต้นทุนให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้เบิ่งได้แย่งกันนะครับเนาะ แล้วก็เอาไปเฮ็ดกัน บ่าวหน่องก็ลืมถ่ายกันหลังครับผม มันที่นิยมปลูกกันก็คืออ่าแถวบ้านแถวแถวตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับผม นิยมปลูกแปดหากับอ่า เกล็ดมังกรนี่ก็ สิมีแน่ครับผม แล้วก็กับการแดงครับพันธุ์การแดงการแดงนี่โรงงานนี่สี่เดือนเขาว่ามันมีแปลงครับผมวัดสองบาทก็กลัวครับพี่น้อง ช่วงนี้ พายางขวมลองมั่นไปครับ บ่าวน้องครับ เกษตรครับผม ต้องปรับกลยุทธ์ครับผมบ่ซั่นอยู่บ่รอดครับพี่น้อง แม่นบ่ครับ เราต้องปรับกลยุทธ์ เพื่อความอยู่รอดครับผม นี่แหละครับผมระบบท่อการว่างการหยังเขาก็มีท่อท่อนี่ท่อเกษตรที่มีขายแต่ไออยู่ตามตามร้านเกษตรทั่วไปครับผมพี่น้อง ตามร้านเกษตรทั่วไป จัดไปเลยครับพี่น้องเออ สามารถพี่น้องอาจสิบ่ปลูกมันก็ได้ทำเลอาจสิบ่ไห้เนาะครับเนาะพี่น้องอาจสิไปปลูกอยู่ อ่าปลูกบักแตงโมปลูกหยังอ่ะทั้งโน่นทั้งไห้โน่นไห้หยังครับผม อ่าซื้อทีเดียวก็คุ้มครับผม เก็บไว้ให้ดีๆอย่าให้หนูเจาะหนูกัดพ่อครับผม อ่านี่แหละครับผม การวางแผนระบบเกษตร เกษตรก้าวหน้าเกษตรล้ำยุคเกษตรสมัยใหม่ก็ว่ากันไปครับผม อยากปลูกอิหยังก็ศึกษาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ศึกษาเบิ่งก่อนแล้วค่อยปลูกครับผม บ่แม่นปึ๊บปับปึ๊บปับหลักเกษตรเอาเลยครับผมมันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยครับพี่น้องเกษตรกร <coughs> ครับผม เรื่อง มีหอยบักแตงโมเนี่ยครับผมปลูกแตงโมมาก่อนครับนี่เห็นป่ะเป็นแตงโมนี่พี่น้อง เห็นนะ โอเคนะครับเนาะพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ้ง เกิดทุกต้นครับผม มันระบบน้ำหยดมันสำปะหลังระบบน้ำหยด เจียทอนปลาทูนะครับ อ่าครับผม <coughs> ถ้าผมจะได้ฝากติดตามผลงานฝากกดไลค์กดแชร์บ่าวน้องวัชรกร สร้อยจิตรนะครับผมเพื่อเป็นแรงและกำลังใจครับผม ให้ได้สรรหาคลิป ดีๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันโอ้ยพี่น้อง ลืมผ้าเบิ่งแทงน้ำ แทงน้ำมันดึงมาจากผุนครับผมใส่โซลาร์เซลล์ ดึงขึ้นครับผม ใส่แผ่นดึงขึ้น พูน เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งกัน <coughs> ซูมให้เบิ่งเลยสิยางไปเบิ่งเลยนะพี่น้องเนาะ พู ซัดปอละพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งกัน มันอยู่ในเนื้อที่อยู่แปดไร่ครับผม พูนครับผม แทงน้ำ แทงน้ำ แทงน้ำครับพี่น้อง ใส่โซลาร์เซลล์ครับผม เห็นไหมครับพี่น้อง โซลาร์เซลล์ดึงมาระบบน้ำหยดครับผมเพิ่นมีท่อส่งมาต่างหากเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ <coughs> ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม ครับพี่น้อง บ่าวน้องใส่จัดมาใหม่อย่าลืมหา เช็คเบิ่งในร้านเกษตรนะครับ ร้านเกษตร <coughs> มีขายตามร้านเกษตรทั่วไปครับผม อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับผม ปลอดโรคปลอดภัย นี่ครับผมดึงมาจากแทงน้ำครับ ท่อนี่ครับพี่น้อง ห้วยอยู่ไกลครับ อยู่ประมาณ อ่าร้อยเมตรครับผมห้วยครับผม ดึงแทงน้ำมา เป็นแทงน้ำโซลาร์เซลล์ครับผมโซลาร์เซลล์อยู่ทึ่งทึ่งหลังคาครับ ฝนตกมาสิตกไม่เลยครับผมวันนี้ฝนคือสีดีครับ สีดีสีดีสีดีเป็นว่า <laughs> โอเคครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวน้องวัชรกรสวัสดีครับ ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมครับผมสุขภาพแข็งแรงทุกผู้ท่านครับผม ปลอดโรคปลอดภัยครับผม สุขภาพแข็งแรงเฮงๆเรื่อยๆกันนะครับพี่น้องเด้อ <coughs> อยู่ดีมีแห้งกันครับ